นี่คือมิวมิว เราสงสัยมาสักพักแล้วค่ะว่ามิวมิวอ้วนขึ้น หรือว่ามิวมิวท้องกันแน่ วันนี้นะคะเราก็เลยจะพามิวมิวค่ะไปเช็คกับคุณหมอสักหน่อย ว่ามิวมิวเนี่ยเขาท้องหรือว่าอ้วนกันแน่ค่ะ เราก็พาน้องมาที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะทุกคน ซึ่งคุณหมอก็บอกว่ามิวมิวเนี่ยท้องจริงๆ แล้วก็มีเด็กในท้อง2คนนะคะ ความพีคก็คือหมอบอกว่าน้องจะครบกำหนดคลอดวันนี้ หรือภายใน 24 ชั่วโมงนี้ ถ้าน้องไม่คลอดภายใน 24 ชั่วโมงนี้เนี่ย คือเข้าข่ายว่าน้องอ่ะคลอดยากแล้วนะทุกคน แล้วก็คือต้องผ่าคลอด คือปุ๊บปั๊บเนี่ยเป็นคุณยายมากๆคือเอาจริงน้องอ่ะไม่ได้ฮีทให้เราเห็นเลย แต่พอมาดูไทม์ไลน์อ่ะเราไล่ไปอ่ะทุกคน เราก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงนี้นะ เพราะว่าช่วงนี้น้องเป็นสัตว์ช่วง 23 พฤศจิกา คือเราอ่ะลงไว้ในIG แล้วก็ Facebook เนาะ เราก็เลยมานั่งดูน่าจะเป็นช่วงนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นน่ะมิวมิวเขาก็ท้องเสีย แล้วก็ admit เข้าโรงพยาบาลสัตว์ถึง 3 วัน พอมิวมิวออกจากโรงพยาบาลสัตว์อะเอาจริง เราก็สรรหาอะไรทุกอย่างอะมาบำรุงน้อง เราก็เลยเข้าใจว่ามิวมิวอ้วนเลยนิ่งนอนใจทุกคน วันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะมาแชร์ 5 อาการของแมวท้องค่ะ 1. มีหัวนมขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งหัวนมของน้องแมวเนี่ยจะมีขนาดขยายใหญ่ขึ้นหลังจากท้องประมาณ 15-18 วันนะคะ 2. แมวกินอาหารเยอะผิดปกติสำหรับมิวมิวนะคะ มิวมิวเป็นแมวที่กินเก่งอยู่แล้ว แล้วน้องก็กินเยอะขึ้น แต่เราก็เข้าใจว่าเป็นเพราะเราให้อาหารเสริมน้องนะคะ 3. หลังโก่งโค้งเมื่อมองจากด้านข้าง 4. แมวนอนบ่อย 5. แมวท้องโต หวังว่า 5 อาการที่สังเกตแมวท้องจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดอย่างเราค่ะ ว่าแต่ใครเป็นคนทำ ใครคือพ่อของเด็กในท้องของมิวมิว เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยในคลิปต่อไปค่ะ